สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์นะครับยันม่านะครับ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะครับผม นะฮะคันนี้สภาพเดิมๆนะครับจะมีเก็บงานแค่สีกระทะล้อนะครับลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมใหม่นะครับสวัสดีลูกค้าใหม่ด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะครับอ่าร้านเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะฮะ อยู่ที่อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเรามีรถแทรกเตอร์มือสองนะครับหลากหลายรุ่นนะฮะทั้งคูโบต้ายันม่าอิสกินะครับแชมป์แล้วก็หลากหลายนะครับ ต้องการรุ่นไหนโทรมาสอบถามกันได้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับที่ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ คันนี้นะครับนำเสนอคันนี้เลยฮะยันม่าสี่สิบเก้าแรงม้านะครับเครื่องยนต์สี่สูบ Direct Injection นะครับระบบเกียร์เก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยนะครับ สภาพสีสันเดิมๆนะครับมีเก็บสีงานแค่กระทะล้ออย่างเดียวนะครับยางก็เดิมนะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับด้านหลังเป็น ผานพรวนนะครับ หรือใครที่ต้องการจะเปลี่ยนเป็นจากผานพรวนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับราคาไม่ได้เพิ่มนะครับแล้วก็ หรือจะเอาอุปกรณ์ครบสามชิ้นนะครับก็บวกเพิ่มไม่มากนะครับ ตอนนี้ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่หกร้อยห้าสิบเก้าชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยนะครับ นี่ฮะเกิดจากการใช้งานนะครับมีรอยถลอกนะครับรอยขีดข่วนเป็นธรรมดา สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับตัวนี้สวยมากนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่สามแสน หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับกับยันม่า สี่สิบเก้าแรง อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะครับนี่ชุดปากใบมีดด้านหน้านะครับมีรอยการใช้งาน นะฮะ สี่สิบเก้าแรงม้านะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ด้านท้ายนะครับสีสันเดิมๆนะครับ สำหรับรถแทรกเตอร์ยันม่านะครับก็ความนิยมก็พอสมควรนะฮะหลากหลายพื้นที่นะครับใช้ยันม่าสี่สิบเก้าแรงนะครับในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับยันม่าเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ อุปกรณ์ใบมีดขึ้นลงนะครับปกตินะครับ ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ อ๋อใช้งานได้ ระบบ four wheel นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ กับยันม่า สี่สิบเก้า แรงม้านะครับ สนใจก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ หรือเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ อยู่ที่สาขาสองนะครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ห่างจากตัวเมืองกำแพงเพชรนะครับ อยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ แวะเข้ามาชมได้ ราคาต่อรองได้นะครับ ลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วย และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ อ่าสวยๆนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ กับยันม่า สี่สิบเก้า แรงม้านะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ